Business King Business King
เอาละค่ะ มาสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดช่วงหนึ่งของรายการนะคะ นั่นก็คือช่วงที่เราจะได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะ ว่าใครจะได้รับคะแนนสูงสุดนะคะ แล้วก็ได้เป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์ธุรกิจน้องหมาค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ Business King ทั้ง 3 ท่าน ตื่นเต้นเนาะพี่ๆตอบคำถามดีทุกข้อเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามต้องมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ และ Business King Idol ประจำสัปดาห์ธุรกิจน้องหมาคือ Business King หมายเลข 1 ค่ะ คุณเอจาก Thai Dog House นะคะ
คะแนนในวันนี้ต้องบอกว่าคุณเอชนะไปอย่างเอกฉันท์ตอบคำถามมัดใจน้องๆได้สูงสุดถึง 6 ข้อเลยทีเดียวครับ Business Tips ทำธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอย่างไรให้รุ่งเรือง
สำหรับคนที่ต้องการจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขนะครับที่เราเรียกน้องหมาเนี่ยนะฮะจะต้องคิดในหลักอยู่2หลักนะครับว่าคุณจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความต้องการ หรือเกี่ยวข้องกับความจำเป็นนะครับภาษาอังกฤษต้องการคือ want หรือว่าจำเป็นคือ need นะครับนั่นแปลว่าถ้าเราให้บริการเกี่ยวกับ want เช่นการ ตัดขน นะครับหรือการแต่งเสื้อผ้า หรือว่าการสร้างบ้านให้กับหมานะครับอันนี้เราเรียกว่า want ก็คือสุนัขเองเนี่ยหรือหมาเนี่ยไม่ได้เคยมีความต้องการเหล่านั้นหรอกแต่ว่าเจ้าของเนี่ยต้องการให้มันเป็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจเกี่ยวกับ want เนี่ยจะเกี่ยวกับ luxury นิดๆหรือว่าความหรูหราฟุ่มเฟือยนะครับส่วนใหญ่คนจะชอบทำธุรกิจนี้เพราะว่ามันเรียกราคาได้พอสมควร แต่อย่าลืมว่าธุรกิจนี้เนี่ยลูกค้ากลุ่มจะเล็กกว่าแต่ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับ need นั่นคือความจำเป็น คิดถึงโรงพยาบาลทันทีนะครับคิดถึงโรงแรมคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าถ้าไม่ทำไม่ได้ เช่นหมาป่วยนะครับหมากำลังจะต้องฉีดฮอร์โมนหมาจะต้องมีเรื่องของการผสมพันธุ์มีเรื่องของการที่เราไม่อยู่แล้วเราไม่อยากทิ้งสุนัขของเราไว้ที่บ้านอันนี้เรียกว่า need คือมีความจำเป็นที่จะต้องเอาสุนัขเนี่ยไปให้สถานบริการนะครับถ้าใครคิดจะทำสถานบริการแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าวงจะกว้างกว่า เพราะว่าความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยมันมีอยู่นะครับใครที่เลี้ยงสุนัขก็จะรักสุนัขอย่างแน่นอนแล้วเขาก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้บริการเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ราคาที่เรียกได้เนี่ยจะมีมาตรฐานพอสมควรนะฮะอาจจะแพงกว่าคนอื่นเขาไม่ได้มากเท่าไหร่ถ้ามันมีคู่แข่งนะครับแต่ก็เหมือนโรงพยาบาลทุกวันนี้แหละครับถ้าเราเป็นคนแล้วเรารู้สึกว่าเราไปเข้าโรงพยาบาลเกรดหนึ่งกับเข้าโรงพยาบาลอีกเกรดหนึ่งนะครับราคาของยาราคาของหมอก็จะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการทำธุรกิจเกี่ยวกับ สุนัขเนี่ยก็จะเหมือนกันอย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นคีย์ของมันก็คือว่าคุณทำเกี่ยวกับ want หรือความต้องการหรือคุณทำเกี่ยวกับ need หรือความจำเป็นนะครับซึ่ง2ตัวนี้จะบ่งบอกถึงวิธีคิดและรูปแบบของการทำธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขหรือน้องหมานะครับ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ Business King ทั้ง 3 ท่านนะคะ ขอขอบคุณ Business King ท่านแรกค่ะ คุณเอจาก Thai Dog House ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณ Business King ท่านที่ 2 นะคะ คุณปุ๊กค่ะจาก Doggy Prince Cafe ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และขอขอบพระคุณค่ะ Business King ท่านที่ 3 นะคะ คุณเมย์จาก Doggy Dress Room ค่ะ ขอบคุณค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆ BU Group ทั้ง 10 คนของเราด้วย และที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Business King ธุรกิจขั้นเทพคงต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Business King. Business King.
ゴバナナズ。